สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ นี่ครับ ปรางค์กู่สวนแตง ปรางค์กู่สวนแตง บ้านดงยางครับ อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ นี่ครับ มีสามปราง ปรางยอดจะเป็นแบบนี้ครับ คุ้มๆ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เจดีย์ต่างกันนะครับ ก็จะมีบรรลัยสองบรรลัยคือส่วนหน้าที่มันพังๆนะ เหลืออยู่เฉพาะฐาน อันนั้นปรางอยู่สาม เล็กองค์ ผมก็ไม่รู้ครับตอนนี้อยู่นี่ครับ ตรงข้ามโรงเรียน <laughs> โรงเรียนกู่สวนแตงพิทยาคม นะครับ อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 68 2568 ครับ วันนี้วันเข้าพรรษา แรม 1 ค่ำเดือน 8นะครับ นี่ก็ทางไปไหนไม่รู้ <laughs> แต่อยู่ในเขตบุรีรัมย์ครับ อันนี้ โรงเรียนสวยมากครับ ผมมาครั้งแรกนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูกันครับ พาไปชม จะมีแค่3ส่วน อันนี้สมัยพุทธศตวรรษที่ 17ตอนนี้พุทธศตวรรษที่เท่าไหร่10 25เนาะ17 18 19 20 21 22 23 4 5ประมาณ900กว่าปี ครับ ไปชมเรื่อยๆครับก็จะที่ผมอ่านประวัติแล้วนะ อ่านคร่าวๆมี3ส่วนหนึ่ง มีองค์ปรางอยู่3อันนั้นยอดพังอันนี้ยอดยังอยู่ คือก็ไม่ได้มีไม้ค้ำเหมือนแต่ก่อนเนาะปัจจุบันก็จะมีแบบ เอาหินมาซ้อนๆเป็นวิวัฒนาการมันซ้อนแบบซ้อนๆค่อยๆไง เก่ง นะครับ ที่มันพังๆเพราะว่ามันอาจจะ ด้วย มันผุนานแล้วก็มันกร่อนแล้วกันมันค้ำยันแบบโครงสร้างแต่ก่อนมันอยู่ไม่ได้นานแต่นี่ก็มีการบูรณะ มานะครับกรมศิลปากร โอเคครับ เดี๋ยวไปดูเรื่อยครับ ก็จะมี3ส่วนเนาะ มีบรรณาลัย2องค์ปราง3แล้วก็มีน้ำล้อมรอบแค่นี้เองครับ ตามมาเลยครับ ร่มรื่นนะครับ ก็พื้นที่ประมาณจะกี่ไร่ ข้างหลังก็เป็นลำน้ำเป็นที่ทุ่งนา ครับ อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์มาครั้งแรก บ้านใหม่ไชยพจน์เคยได้ยินชื่อครับ พอมาห่างจากตัวอำเภอประมาณ2 กิโลเอง2 กิโลโลครึ่งนะเนี่ย ถนนไอ้เส้น207 202 207 202เส้น202มาจากถนนก็คือถนนมิตรภาพวิ่งมาประมาณ40 กิโล เข้ามา46 โล ฟังสวยงาม เดี๋ยวพามาอ่านประวัติก่อนครับ ผมชอบเก็บรายละเอียด ไม่ชอบดูอะไรที่โลดโผน แบบปั๊บปั๊บปั๊บเหมือนมันดูหยาบๆมันไม่รู้คือไม่ได้องค์ความรู้มากนะ อันนี้เผื่อใครจะมาสนใจต่อยอด ทำงานวิจัยหรือการมาศึกษาเอาเผยแพร่ความรู้ให้เยาวชนรุ่นหลัง แบบนี้อันนี้ครับ ปราสาท เป็นปราสาท คำว่าปราสาทเป็นคำรวมเนาะ มันก็จะมีปรางมีเจดีย์อันนี้เป็นปราง ปราสาทกู่สวนแตงปราสาทกู่สวนแตงครับ อ่านภาษาไทยนะครับภาษาอังกฤษมันมีอยู่นะครับ ปราสาทกู่สวนแตงบ้านดงยางตำบลกู่สวนแตงตำบลกู่สวนแตงนะครับ ในโรงเรียนกู่สวนแตงประจำอำเภอนะครับ ประจำอำเภอประจำตำบล อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นโบราณสถานในศาสนาฮินดูก่อสร้างด้วยอิฐตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงศิลปะแบบขอมแต่ว่าขอมแบบนครวัด ทรงนครวัดนะครับอายุราวพุทธศตวรรษที่17ประกอบด้วย3ส่วนปราสาท3หลัง บรรณาลัย2ก่อด้วยอิฐบนฐานศิลาแลงแล้วก็คูน้ำรอบๆกรมศิลปากร ขุดแต่งปี237พบหลักฐานทางโบราณคดีเป็นจำนวนมากเช่นภาพหลังสลัก ศิวนาถราชภาพการกวนเกษียณสมุทรอ๋อไม่ถึง สมัยโบราณเนาะฮินดูเนาะ ทุกอย่างมาจากอินเดียนะ ยุคโบราณมาเขมรแล้วก็มาไทยบริเวณนี้เป็นอาณาจักรเขมร คำว่าอาณาจักรเขมรเป็นคำรวมนะไออาณาจักรขอม นะไม่ใช่ประเทศกัมพูชาปัจจุบันนะ อาณาจักรขอมมันกว้างใหญ่ในภาคอีสานเราในโซนนี้เนาะ รวมไปถึง ทางลาวทางเวียดนามส่วนหนึ่งอะไรประมาณนี้ นะครับ ภาพกันคือ ประมาณนี้ ก็มีพระอินทร์ทรงช้างด้วยเทพารักษ์ที่ตะวันออกพระยมกระบือเทพรักษานะครับ นี่ก็ แกะด้วยหินเพื่อให้เป็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์ให้มันอยู่นานๆนะครับทำได้เหล็ก ไปแกะสลัก ใช่ไหมเหล็ก พลาสติก มาดูข้างในครับ ปวดมีห้องน้ำนะเผื่อใครท้องปวดต้องฉี่ แต่อาจจะไม่ได้รับการบูรณะนะ เดาโอเคครับบรรณาลัย บรรณาลัยก็คือปันนะ ก็คือส่วนหน้าเนาะ ปันหน้าบรรณาลัย ทำด้วยศิลาแลง ศิลาแลง ศิลาแลงก็คือ ดินทรายเนาะ ดินทรายแดง เป็นรูพุน นะครับประมาณ ดูครับ ประมาณ กี่เมตรแล้วครับ 1 2 3 4 4 เมตรนะครับ อันนี้มีกี่ชั้น 1 2 3 4ผมว่านะ จะต้องมีฐานอะไรขึ้นนิดหน่อยคล้ายๆเป็นฉากก่อนที่จะเข้าไปฐานปางองค์ใหญ่อีก2 องค์ ครับ1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7 ถึง 8 เมตร4 คูณ 7อันนี้ก็จะมีทางขึ้นนะ เนี่ยมาดูทางนี้ครับ นี่อาจจะมีทางขึ้นทางตรงนี้เพราะว่าอาจจะทำเป็น ผมเดานะอาจจะมีที่ เหยียบแล้วขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็มี พัก อาจจะมีซุ้มมีอะไรนะ นี่สังเกต เพราะส่วนหนึ่งตรงนี้ครับ ตรงนี้ ผมสนใจมากเลย มันเป็นรูป ฐานดอกบัวนะครับฐานดอกบัว อันนี้ก็จะเป็นแบบชั้นฐานดอกบัวเป็นกลีบบัวนะครับเนี่ยเป็นกลีบบัวถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปได้ เดี๋ยวเขารับโทรศัพท์ครับไม่เป็นไรปล่อยไปก่อน อันนี้ฐานนะครับ นี่ก็ เพราะว่าเขาอาจจะ ยังไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะประกอบตรงไหนได้ผมเห็นหลายที่ปราสาทนางรำโดยก็วางไว้แบบนี้ ปราสาทนางรำ นะครับ เดินมาดูนะครับ มาเรื่อยๆครับ <laughs> ถึงโทรศัพท์มา อันนี้ก็มาดูตรงนี้ครับ นี่เป็น อันนี้บูรณะ อันนี้ก็มันพังลงมาหน้าการโค้งสังเกตดูหินฮะ เป็นอิฐบล็อกนะไม่ใช่อิฐบล็อก อิฐนะ ก่อแล้วมันค่อยๆค่อยๆ ค้ำต่อกันแล้วมันเป็นโครงสร้าง อาจจะ ดีที่สุดในสมัยนั้นนะ วิวัฒนาการตอนนี้ก็อาจจะ ใช้อย่างอื่นประกอบ ครับ ก็ศิลาแลง อันนี้เป็นของใหม่นะครับ ข้างบนน่าจะเป็นของเก่าไหม ของเก่าสิเนาะ ก็ต่อไปได้ยังไง ต่ออันนี้ของใหม่ต่ออันนั้นก็ประกอบขึ้นเนาะ แต่อันนี้เป็นของ นี่ของเก่านะครับเนี่ย ของเก่าอันก็เป็นของใหม่ไอ้ของเก่าสิ มีของใหม่ประกอบไหม ตอบไม่ได้ผมก็ ครับ ก็ศิลาแลง1 2 3 4 5 6 7 7ก้อนในทางขึ้นจะเป็นแบบนี้ครับ ครับ ผมขออนุญาตขึ้นนะครับ อึ๊บ อันนี้เป็น นี่ก็เป็นผมมาดูบูรนี่ก็บูรณะ เทปูนเนาะให้คงทนเลย อันนี้จะเป็นฐานเก่าทำไมไม่ทราบ ใหม่มั้งน่าจะเป็นอันใหม่ นี่ก็มี นกไว้ทำรังอยู่ หิน อันนี้ รอยไม้ไหม ค้ำยันยังไง ไม้ค้ำยันโค้งๆครับ การเรียงตัวของหินโค้งๆมองไม่เห็นครับ หินค่อยๆโค้งขึ้นมาใช่ไหม มองไม่เห็นมันมืด อันนี้เห็นคล้ายๆกัน อันนี้ก็บูรณะค่อนข้างจะ เยอะนะครับ ไอหิน อันนี้จะเป็นหินใหม่แล้ว โอ้ โอ้ นก อันนี้ก็พยายามจะ ใช้อิฐมาเรียงตัวเหมือนเดิม มี นกอยู่อันนี้ก็ น่าจะบูรณะเนาะ หินใหม่ทั้งหมดเนาะ พยายาม หินใหม่ก็ทั้งหมดเลย พยายามเรียงตัวให้เหมือนคนโบราณนะผมเดานะ อันนี้บูรณะปี37เนาะ อันนี้ไม่ผุก่อน นะครับ อันนี้จะเป็นฐานเก่า อุ๊ย ครับประมาณนี้นะครับ อีก อันนึงก็คือคูน้ำรอบๆมันจะเป็นบริเวณนี้เนาะ อยู่ไหนนู่นมั้ง มองไม่เห็นเลย มาดูข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อย โอ้อันนี้กว้างใหญ่ กว้างขวางดี อันนี้น่าจะเป็น อะไรสักจุดนะ1 2 3ผมก็ไม่รู้จัก น่าจะเป็น จุดไฮไลท์สักอย่างหนึ่ง นะ1 1 2 3 4น่าจะมีฐานอะไรขึ้นเนาะแล้วก็พังไป ผมพยายามดูหินแถวนี้ก็ มันหาหินไม่เห็น ไม่เห็นมี โอเคครับ ถ่ายด้านหลังฮะ ครับ มีโอกาสมาเที่ยวชมครั้งแรก ในชีวิต <laughs> ตั้งแต่เกิดมา วันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม68ครับวันเข้าพรรษาพอดีครับ มาชมต้นไม้ขึ้นแล้วครับเอาไว้ดีมากครับ ให้ลูกหลานไปดู อย่ามาลาย อย่ามาตัดไม้นะครับ ไม้อะไรผมก็ไม่รู้จัก สวัสดีครับ ทางเข้าครับ โรงเรียนกุศลแตงครับ พิทยาคม สวัสดีไม่ตั้งใจครับ